หลายๆคนเขาโพสต์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง ความรักของนุกปายมันไม่ได้นัดกันเลยนะ คือมันมีหลายๆครั้งหลายๆครา เหมือนเราจับได้ใช่ไหมจับได้แล้วก็พิรุธออกหรืออะไรเนี่ยทำให้ ต่างกรรมต่างวาระผมก็ไปเจอเคสหนึ่งเจ๊วันก็ไปเจอเคสหนึ่ง ไอ้แก๊ปไอ้เต้ก็ไปเจออีกเคสหนึ่งซึ่งมันเป็นเครื่องชี้บ่งวัดว่า ไอ้สองคนเนี้ยมันเริ่มชอบกันจริง
ก็เราเป็นดองกันกับศิลปะศิลปสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
สุดยอดเตะสุดยอดเตะเมื่อคืนนี้
ใช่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  อะไรเนี่ย
พอดีว่าผมเข้าฉากหนึ่งกับนุกธนดล ในหนังเรื่องปาณีครับผมก็ นุกธนดลได้พูดคำหนึ่งขึ้นแล้ว พูดว่าอาม่าไม่ไป เอาผมก็เลยตกใจ ผมว่า มันต้องมีอะไรแน่ มันเรียกผม